สวัสดีครับ มาดู รอบเย็นหนึ่งชุดนะครับ เป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อสงฆ์นะครับ วัดสารลอย จังหวัดชุมพรนะ แผ่นปั๊มหลวงพ่อสงฆ์ เอา300 บาท แผ่นปั๊ม รูปถ่ายปี58นะครับ รูปถ่ายปี58แปะทองเต็มนะ แปะทองเต็มทองสวย เลี่ยมกรอบเงินสั่งทำอย่างดีนะฮะ กรอบเงิน รูปถ่ายปี58ของเก๊มากมายหลายฝีมือนะครับ ตอนนี้ ของแท้ยังไงก็ดูง่ายนะ ของแท้ดูง่าย สเกลเม็ดสีนะครับ ตรงนี้จะออก ม่วงนิดๆนะ แต่ก็ไม่ถึงกับเข้มนะครับ พระเปลือยเนี่ย ประมาณ 4,500 นะครับ เปลือยเลี่ยมเงินเนี่ย เลี่ยมเงินสภาพนี้ต้องมีถึง 1,500 นะครับ อันนี้มาพร้อมกรอบเงินนะ ขายไวๆเลยนะครับ ขายไวๆเลย เอา 5,000 บาทนะครับ เอา 5,000 บาท ใครยังไม่มีของแท้นะ แนะนำให้ ซื้อติดไว้นะครับ เพราะของเก๊มีแต่จะ พัฒนาขึ้นทุกวันนะ เรามีของแท้ติดตัวไว้ยังไงก็ไม่โดนแน่นอนนะ เอา 5,000 บาท คชสิงห์งาแกะนะครับ งาแท้ คชสิงห์ตัวใหญ่นะครับ นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าเหรียญ10นะ ใหญ่กว่าเหรียญ10จะเทียบกับอะไรได้ ดูในมือแล้วกันเนาะ ตัวใหญ่เทียบกับเหรียญ หลวงพ่อคูณแล้วกัน เทียบกับเหรียญหลวงพ่อคูณนี่ บังกันมิดเลยนะครับ ช่วงฐาน ช่วงขาเนี่ย สูงกว่านะ ใหญ่กว่า ที่เท้ามีรอยจานนะครับ ที่เท้ามีรอยจาน สี่เท้าเลย คชสิงห์งาแกะนะฮะ เจ้าของบอกอาจารย์เฮงนะ แต่อันนี้ผม ซื้อมาเป็นพุทธศิลป์เฉยๆนะ อย่าไป ไม่ได้ตีเข้าที่ไหนนะครับ เพราะว่า ไม่อยากยัดที่นะครับ เอาแค่พุทธศิลป์ชอบใคร ชอบมันดีกว่า งาแกะสวยๆฝีมือนะ ของเก่า นะ เอา ง่ายๆเลยตัวนี้นะครับตัวนี้นะเอา 7,500 บาทนะครับ รับประกันงาแท้นะเก่านะครับ สวยๆ 7,500 บาท สิง หลวงปู่ทวด M16 นะอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ หลวงปู่ทวดรุ่น M16 อาจารย์นอง เนื้อว่านนะมาพร้อมกรอบ บูชาได้เลยนะครับ เอา600 บาทนะอาจารย์นองรุ่น M16 ไม่ต้องบอกนะประสบการณ์อะไรนะครับ เอา600 บาท นี่พระปิดตานะพระปิดตาเนื้อผง เก่าพร้อมเลี่ยมเงิน ไม่รู้ที่นะครับอย่างนี้เก่าจริง เนื้อนี่น่าจะต่ำกว่า 2,500 นะ หรือประมาณ 2,500 นะ เนื้อผงเก่า พิมพ์แปลกๆเหมือนกันนะเนี่ย
มีจะได้ยินเสียงรถอะไรร้อง
เอา 1,000 บาทพี่เอา 1,000 บาทนะเผื่อใครรู้จักนะเอาไปเลย
เสียงมันว่าไง
เหรียญใต้ฮ่องกงปี 22นะหลวงปู่โต๊ะเสกนะครับ ใต้ฮ่องกงปี 22หลวงปู่โต๊ะเสก สวยมาก เหรียญเล่นกันเป็นพันนะ เอาไป800 บาทนะครับเอา800 บาทใต้ฮ่องกงปี 22 800 บาท ก็มีพิมพ์เล็กด้วย พิมพ์เล็กเนี่ยเอา600 บาทนะครับ600 บาทหลวงปู่โต๊ะเสกนะทันตัวหลวงปู่โต๊ะนะครับ น่าใช้เอา เหรียญเล็กเนี่ยเอา600 บาท เหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มนะครับเหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่ม บล็อก2ขีดนะ2มีขีดนะ เลข2จะมีขีดวิ่งเข้าขอบนะบริเวณนี้นะ เหรียญนี้นะครับ <coughs> เป็นเหรียญสภาพ สวยแชมป์เลยนะไม่มี ตำหนินะพระผิวสวยเดิมๆจมูกโด่งนะ ให้ดูรายละเอียดความสวย บล็อก2ขีด2มีขีดพื้นเหรียญนี่เป็นรัศมีนะ ยาวเลย ดูแบบไม่ต้องผ่านกล้องนะโอ้โห สวยนะ ดำปืดนะดำปืด ดำเดิมนะครับดำเดิม ซื้อสวยแชมป์นี่ รับรองไม่ผิดหวังนะครับเอา 1,800 บาทนะ 1,800 บาท ราคาสบายกระเป๋า เหรียญมากประสบการณ์นะครับ คำข้าวรุ่น2นะคำข้าว2โอ้โหจมูกหูตากระพริบเลยนะจมูกสวย ตาสวย ด้านหลังหน้าหลวงพ่อติดชัดนะครับ หน้าตาติดชัด <coughs> พระสวย สวยหน้าสวยหลังนะเอา 1,000 บาทนะครับคำข้าวรุ่น2 1,000 บาท พระกุราชบูรณะเนื้อชินนะครับพระกุอันนี้ก็สวยนะเนี่ยให้ดู โอ้โหหน้าตาติดนะจมูก ผิวนี่เป็นผิวประหลอดนะครับ เนื้อตะกั่ว สวยงาม ซุ้มนะ ด้านหลัง
พุ่งพุ่งมากสุดตอนปสาม อืมตอนปสามอยู่ดี
พระกุราชบูรณะนะครับสวยๆหูตาติดนะแขนอ่อน สวยงามนะครับไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะเอา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาท ใครชอบแนวนี้ทักมาเลยนะมีแค่องค์เดียวนะครับหาไม่ได้อีกแล้ว25พุทธศตวรรษนะครับเนื้อตะกั่วไม่มีเข็ม พร้อมเลี่ยมเดิมนะ นี่ สวยๆเลย อยู่ในเลี่ยมเดิมแบบนี้นะครับ พันขึ้นแน่นอน
จบของผมได้0.77
องค์นี้นี่ จมูกโด่งนะเนี่ยจมูกสภาพนี้ถือว่าโด่งมากนะครับ เนี่ยถือว่าโด่งมากนะ ปกตินี่จะแบนไม่มีสันเลยนะครับนี่ถือว่าโด่งแล้วนะฮะ มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะเอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท 1,500 บาท25 ศตวรรษนะพร้อมเลี่ยมเก่า 1,500 บาท พระกุซุ้มยอนะ พระซุ้มยอกุกะลอกกระแตนะเจ้าของ บอกมานะนี่เจ้าของไปซื้อ เซียนพระกุมาให้นะสององค์นี้นะอาจารย์มดวัดดอนนะ แบ่งมาให้นะรับประกันแท้แน่นอนนะครับ ซื้อเซียนมาสายตรง พระซุ้ม ยอกุกะลอกกระแตกำแพงเพชรนะครับ เอา 1,000 บาทพี่เอา 1,000 บาท
เสียงหน้าเสียงหน้า
ตรงนี้ก็เป็นพระกุนะแต่ไม่รู้ที่นะอันนี้ซื้ออีกเจ้าหนึ่ง
เสียง แล้วเสียงฟ้าร้อง
หน้าตาติดเหมือนกัน
อืมใช่ข้างหน้ามีทอร์นาโดด้วย แต่อีกไกล
ตรงนี้เอา600 บาทแล้วกัน ไม่รู้ที่600 บาท
ผมจะไปไหนไม่ได้
พระ เชียงแสนวัดจุฬามณีนะครับ เชียงแสนวัดจุฬามณีเนื้อเงินเอา600 บาท
เขา หลายพระอยู่สองคน
ใต้ฮ่องกงเนื้อเงินนะครับ ใต้ฮ่องกงเนื้อเงิน
เมื่อวานก็ได้เรือสีนะ
เอา 600 บาทนะ เหรียญ หลวงพ่อคูณนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณ รับเสด็จผิวไฟนะรับเสด็จผิวไฟ
เกาะฮัลโหลเกาะเกาะ
รับเสด็จผิวไฟ หน้าตาติดชัด สวยจมูกโด่งนะครับ รับเสด็จผิวไฟ เอา800 บาทแล้วกันนะเอาไป800 บาท เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เหรียญรุ่นแรก พระสวยเอา700 บาท
ไปแล้วพี่ไป
หลวงปู่ทวดอันนี้ ไม่รู้ที่นะเป็นเนื้อว่านนะ ก็น่าจะประมาณสักปี น่าจะไม่ต่ำกว่า20 ปีนะเดาๆเอานะเนี่ยสภาพนี้นะครับ อันนี้ได้มาไม่รู้ที่นะยังไม่มีข้อมูลนะ ยังไม่มีข้อมูลแต่เป็นพระแท้แน่นอน มีอายุด้วยน่าจะ เป็น ทาง ต้องไปดูอีกทีนะเดาน่าจะเป็นทางอาจารย์นองนะ เนี่ยเอา300 บาทแล้วกันนะใครรู้ที่นะพระแท้แน่นอนนะเอา300 บาท
เจอกันนะน้องใช้ป่านเนี่ยดี
มวลสารนี้ด้วย เอาแค่ 300 บาท สนใจนะสนใจรายการไหนนะ add ไลน์นะครับ add ไลน์ ID ไลน์ ACALLVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ